สำหรับวันนี้นะครับก็มาช้อปปิ้งกันที่ ไทยวัสดุนะครับ ก็ได้ ของมากมายนะครับ ตามที่ภรรยาเลือกเอาไว้ นะฮะ นะครับ ก็มาในส่วนของวันนี้นะครับ ก็จะมีการติดตั้งกระจกนะฮะ เป็นกระจกบานเดียวนะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ก็หาทำการวัดจับฉากต่างๆนะฮะ เสร็จแล้วก็ติดตั้งนะครับนะในส่วนของแผ่นนะฮะสมาร์ทบอร์ดนะครับ เป็นตัวซีเมนต์บอร์ดนะครับ หนาประมาณหนึ่งมิลนะครับ หลังจากนั้นก็พอมีเวลาว่างบ้างก็ทานข้าว นะครับ หิวโหยมากนะครับ บ่ายสามเพิ่งได้ทานข้าวนะครับ นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการติดบัวด้านล่างนะฮะก็ วัดในส่วนของบัว นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น แผ่นผนังนะครับ สำเร็จนะครับ ก็เป็นลายที่คุณภรรยาเขาเลือกเอาไว้นะฮะ